เจ เค โน สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เจ เค โน ขอนำเสนอเป็นบ้านพร้อมที่ดินเช่นเคย แต่แปลงนี้อยู่ในเทศบาลเมืองอำนาจเจริญนะคะ มีบริการพายื่นกู้ค่ะ หรือต้องการซื้อสดก็ได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดิน สองร้อยหกสิบ ตารางวากลางเมืองอำนาจเจริญค่ะ ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท บ้านรีโนเวทใหม่นะคะ สองร้อยหกสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ มี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ ทาสีใหม่นะคะ อุปกรณ์ห้องน้ำใหม่ อุปกรณ์ไฟฟ้า แอล อี ดี ทั้งหมด รั้วรอบบ้านค่ะ เป็นสัดส่วน มีความเป็นส่วนตัว จอดรถได้เยอะ พื้นที่กว้าง และมีโซลาร์เซลล์ สี่ จุดด้วยกันนะคะ ติดรั้ววัดพระใหญ่ค่ะ พุทธอุทยานเมืองอำนาจเจริญนะคะ อยู่ติดศูนย์ราชการอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ อยู่ใกล้แมคโคร หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ แปลงนี้นะคะตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบสี่ หมู่ ห้า อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ รีโนเวทแล้วสวยเหมือนบ้านใหม่ สนใจทักคุยสอบถามหรือนัดชมแปลงจริงติดต่อโทรได้เลยค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ เจ เค โนะ สวัสดีค่ะ